ตรงนี้เรียกถนนตลาดรักนะครับ เขียนว่าสะพานเตี้ยแค่ 2.5 เมตรนะครับ เดี๋ยวลองเดินรอบไปนะครับ ตรงนี้เหมือนเขาทำไว้ให้ถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปนะครับ ตอนแรกนึกว่ามันเอียง <laughs> นึกว่าป้าย เอียงนะครับ สะพานดำ เก๊าจาวนะครับ นี่ก็จะเป็น บันไดนี่สร้างจากไม้ที่เขาอยู่ตาม ทางรถไฟนะครับ ตรงนี้เขาทำทางไว้ให้เดินด้วยนะครับเพื่อนๆ สะพานดำนี่ก็คือมาจาก เชียงใหม่นะครับ ถ้าไปทางขวานี่ก็คือกลับไปกรุงเทพนะครับ โอ้ อากาศดีด้วยนะครับวันนี้ แล้วก็ท้องฟ้าเปิดด้วยนะครับ ให้ดูนะข้างล่างมีน้องม้าด้วยนะครับ เขาน่าจะเล็มหญ้าอยู่นะ มีน้องม้าแล้วก็มีน้องสุนัขนะครับ นี่ด้านล่าง นี่เขาทำเหมือน กั้นไม่ให้ดินถล่มลงมานะครับ ไปดูฝั่งนี้ก็ได้ ทำเป็นพื้นเอียงๆนะครับก็มีรูปภาพด้วยนะครับ ครับตรงนี้เดินสุดของฝั่งขวานะครับ แต่ตรงนี้ก็คือยังไม่ให้เข้าเนาะยังไม่ให้ข้ามนะครับ เขากั้นไว้ เพราะว่ามันยังไม่ใช่พื้นดินเนาะ เดินมาถึงสุดแล้วครับเป็นพื้นดินนะ ตรงนี้ก็เดินข้ามได้นะ เดี๋ยวนะ แต่มันสูงนิดนึงเดี๋ยว ต้องค่อยๆนะครับ โอ้สวยจังเลย เดี๋ยวข้ามฝั่งนี้กลับอีกทางนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง สมมุติถ้าจะมาเที่ยวมาถ่ายรูปตรงจุด ที่เขาทำไว้สวยๆตรงนั้นเป็นลานนะครับ ก็ ให้มาตลาดเก๊าจาวนะครับ แต่ลานเนี่ยมันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของรางรถไฟนะครับ เผื่อแป๊บๆข้ามมาอีกฝั่งนึงครับ มีที่จอดรถนะ มีที่จอดรถเยอะเหมือนกันนะครับ พวกถ้วยเซรามิกนะครับ มาประกอบเป็นประติมากรรมนะครับ นี่ตอนผมนั่งรถไฟมาผมไม่เคยเห็นตรงนี้เลยนะ จัดสวนสวยนะฮะสะอาดด้วยนะครับ